ข่าวบันเทิงก่อนดีกว่านะคะเมื่อวานตกใจมากคือเอ็มก็
ครับ
follow IG ของพี่ไอซ์เพราะว่าเราเองก็แบบเคยประกวดเต้นด้วยกันเนาะ
อืม ครับ
ทีนี้เห็นพี่ไอซ์โพสต์รูปแบบเป็นข้อความสีดำเลยสำหรับคุณไอซ์ปรีชญาเนาะทำเอาแฟนคลับรวมถึงเพื่อนๆตกอกตกใจคุณผู้ชมเป็นข้อความตัดพ้อชีวิตนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าช่วงชีวิตของพี่ไอซ์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเขาเจอมรสุมหนักมากๆเนาะแต่เหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นล่าสุดดันโพสต์แบบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะแม่ขอเงินพ่อขอเงินมีแฟนเหมือนไม่มีจะอยู่เพื่อโทรหาครอบครัวคนรักว่าไอซ์ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วนะทุกคนน่ะเฉยเมยถ้าวันหนึ่งมันไม่มีไอซ์จริงๆขอให้รู้ว่าเป็นเพราะครอบครัวคนรักไม่ใช่เพื่อนหรือแฟนคลับที่ตัดสินใจทำให้ไอซ์คิดสั้นความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหลังจากนี้ไปทุกคนจะได้รู้ความจริงสักทีว่าชีวิตไอซ์ไม่มีใครอยากเป็นแม้กระทั่งไม่มีใครอยากแม้กระทั่งจะเป็นหรอกแค่วันหนึ่ง
ครับ อืม
โอ้หลังจากเห็นข้อความนะคะชื่อของคุณไอซ์ก็ติดเทรนด์ Twitter เรียบร้อยเลยทุกคนก็แสดงถึงความเป็นห่วงสภาพจิตใจของเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือปัญหาก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องกับคุณแฟนไซยาไนด์เนาะ
อืม
ตอนนั้นแล้วเธอก็เหมือนเคยแบบจะคิดสั้นแบบนี้แล้วทุกอย่างก็กลับมาเหมือนจะไปได้สวย เราก็เป็นห่วงอะแต่เอาจริงๆยังไม่กล้าทักไปถามเพราะยังไม่รู้ว่าคนบางคนสภาพจิตใจเป็นยังไง
บางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมเล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าวันไหนที่หันมาแล้ว เขาต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆอ่ะมันควรจะมี ใช่ไหม
ทีนี้มันเหมือนคนรอบตัวเขาไม่เข้าใจเขาหรือเราไม่รู้ว่าการคุยภายในครอบครัวเราก็ไม่ขอตัดสินแล้วกันเนาะ
ครับ
ในเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้คุณไอซ์แบบ
ใจเย็นๆเหรอ
สภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ใจเย็นๆ
อืม ครับ ก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยผ่านทางหน้าจอ
ใช
นะฮะเพราะว่าอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบเออมันก็ดิ่งๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
่ แต่ว่าทางออกอาจจะต้องไปพบคุณหมอนะเราว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมยังไงส่งกำลังใจนะครับ